สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็จะพามาชมชะอมนะคะ มีแต่ยอดสวยๆนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้เก็บชะอมเนาะ หอมแบ่งก็มีนะคะ ผักคะน้าก็มีนะคะ ดูยอดชะอมสิคะ ยอดสวยๆเต็มต้นหมดเลยนะคะ พี่น้อง แต่วันนี้กูรูจะไม่เก็บชะอมเนาะ วันนี้จะไปเก็บบวบนะคะ ชะอมต้นนู้นก็สวยนะคะ ยอดก็เต็มต้น แต่มันบังเนาะ <laughs> มองไม่เห็น นี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ พี่น้อง ยอดอวบๆสวยๆ น่าเอาไปแกงส้มหรือว่า แกงอะไรก็ได้ แกงเลียงก็ได้ นึ่งจิ้มน้ำพริก ต้มจิ้มน้ำพริกเนาะ ดูสิคะยอดสวยๆ เมื่อวานก็ไม่ได้เก็บมันเนาะ พริกรุ่นเก่า นี่นะคะ พริกรุ่นเก่านะคะ ก็ยังดกอยู่นะคะพี่น้อง บวบของเรา หอมแดงไม่ค่อยสวย ตอนแรกก็สวยอยู่ พอโดนฝนเข้าหนักๆกลายเป็นแบบนั้นนะคะ หอมแดงของเรา หอมแดงหน้าฝนเนาะ อ้าว จะพาไปเก็บบวบก่อนนะคะ บวบพวง เดี๋ยวจะพาเก็บบวบพวง <laughs> นี่นะคะ ชะอมยอดสวยนะคะ ยอดสวยๆ ถ้าเก็บเมื่อวานยิ่งสวยนะคะเนี่ย เก็บเมื่อวานนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้ น่ากินมาก พริกขี้หนู ก็ดกนะคะพี่น้องจ้า พริกขี้หนูของเราเพราะว่า ไม่ได้ปลูกเนาะ มันขึ้นมาเองเนี่ย มันมีต้นพันธุ์เก่าเมล็ดพันธุ์เก่ามันร่วงลงมันก็เลยขึ้นนะ ดูสิคะ เม็ดมันก็สวยๆนะคะ แต่มันยังไม่แก่เราก็ไม่เก็บ อันนี้ก็พริกขี้หนูกำลังจะออกลูกนะคะ เนี่ยกำลังมีลูก พริกต้นนี้สูงมาก ดูชะอมสิคะ แถวนี้ชะอมก็สวยสวยไม่แพ้กันกับทางนู้น พริกต้นนี้ท่วมหัวเลยนะคะ มันล้มแล้วมันหักแล้วกูรูก็มัดมันติดต้นไม้เอ้ยติดตอไม้เนาะทำเป็นหลักเป็นตอเนี่ยมันหักมันล้มตอนลม ช่วงหน้าแล้งนะ มันก็ดีเหมือนเดิมแล้วก็มีลูกออกมาให้เราดกเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาเก็บบวบพวงแถวนี้นะคะ พี่น้องจ้า บวบพวงแบบนี้นะคะ อันนี้โดนลมโดนฝน ก็จะล้มอีกแล้ว กูรูต้องมาทำใหม่อีกแล้วเนี่ย ร้านของมัน ค้างของมันเนาะ ไม่ใช่ร้าน โอ้ ผักบุ้งแก้วก็ยอดสวยเหมือนกันนะเนี่ย แถวนี้ นี่ค่ะ กูรูไม่ได้ไปไหน อยู่แต่ในสวนนะคะ ตั้งแต่หายป่วยมาก็เข้าสวนทำสวนเนาะ นี่นะคะ ดูสิคะ บวบพวง เราจะมาเก็บบวบพวงนี่แหละค่ะ ปีนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดกนะคะ บวบพวงของเรา แมลงเยอะมากนะคะ พ่นน้ำหมัก พ่นเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเป็นยังไงอะ พ่นแล้วฝนก็ตก มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ มันกำลังจะเป็นพวงเล็กๆนะคะพี่น้อง ค้างก็จะล้มแล้ว เป็นค้างของปีที่แล้วเนาะ มันก็เลยไม่แน่นหนาเท่าไหร่ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง กูรูจะเก็บบวบก่อนนะคะ บวบพวงปลอดสารนะคะ ดูสิคะเนี่ย มีแต่แมลงมาดูดน้ำหวานมันกินเนาะ ยอดฟักทองก็สวยๆนะคะ ไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ กูรูจะเก็บบวบก่อนนะคะ บวบพวง นี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ